ก็ขอสวัสดีเราผู้ที่หลงเข้ามาดูคลิปในวันนี้กันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกม Coral Island ผม Kunpro นั่นเอง
สี่สิบ สี่สิบเท่ากับได้แปดปลาเองนะ
ก็ ประกาศก่อนเลยนะผมว่า part ต่อไปเนี่ยอาจจะยังไม่มีนะสำหรับเกม Coral Island เพราะว่าเราต้องพักเกมนี้ไว้ก่อนสักครู่หนึ่งเพราะว่าเกมตอนนี้ bug มันเยอะมาก bug มันโหดมาก พวกผมเล่นกันจนถึงฤดูหน้าแบบคาไว้ตรงนั้นเลย เพราะว่ามันเล่นแล้วมันแบบ มัน bug แล้วเพื่อนผมมันหลุดพร้อมกัน2คนน่ะโดยที่แบบไม่สามารถหาสาเหตุได้ว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะ แล้วแบบ มันเล่นวันเดิมซ้ำๆกันประมาณแบบ 6-7 รอบอ่ะเสียเวลาเป็นชั่วโมงในการเล่นวันเดียวอ่ะ แบบไม่ใช่ว่าผ่านวันนะพอเล่นใกล้ใกล้จบวันปุ๊บมันหลุดมันหลุดมันหลุดมันไม่ได้แบบใกล้จบดิมันเล่นมาได้แบบประมาณถึงสัก
มัน กูขายได้9,300อ่ะ
บ่ายสองในเกมอ่ะแล้วมันหลุดอ่ะแล้วแบบโอ้มันก็ทำอะไรเยอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมานั่งทำใหม่หมดเลยวนๆๆพอถึงเวลานั้นก็หลุดอีกรอบอะไรเงี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวรอมันแก้บั๊กให้มัน
เงินรวมตอนนี้ 35,000
หายน้อยกว่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นต่อ่
35,000นี
เลยพับโปรเจกต์ไว้ก่อน
ได้เยอะเลย
เค
ได้เยอะเลยสิ้นเดือนกระเป๋าเต็มทุกคนนะได้อยู่
ใครมา
อ๋อมาแล้วมาแล้วสินะ
เขาคือใคร
มาแล้วสินะ
ใครวะนะ
ใครน่ะ
ใครวะ
NPC คนสุดท้ายหรือเปล่า
ADC คนสุดท้าย NPC หรือเปล่า
มึงอยากรู้ไม่ใช่เหรอ
เขาก็พูดว่า NPC นี่ไง NPC คนสุดท้าย กว่าจะมาอีดอกทอง
อะไรเขาเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวไอ้เด็กเหี้ย
เฮียถ้าใครจะจีบนีนี่ก็คือต้องรอผ่านไป
เขานอนเขาเรียก
<laughs> ฤดูหนึ่งก่อนนะ
จีบง่ายหรือเปล่าคำถาม เจอนีน่าเลยเยี่ยม ก็นั่นแหละครับเปิดฤดูร้อนมาก็ยินดีต้อนรับนีน่าเข้าสู่
เออคือตายฝั่งคนไหน แดง
หมู่เกาะ Coral Island นะครับผมก็ต้องบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาเนาะเขาเป็นคนที่นี่อยู่แล้วเขาไม่ใช่ คนที่เพิ่งย้ายเข้าเหมือนเรานี่
อันกลมสีดำ
ในระหว่างนี้ผมขอพูดถึงเกี่ยวกับ การวางแผนในฟาร์มของผมกับคุณบิ๊กก่อนละกันเนาะว่าตอนนี้เราวางแผนจะทำอะไรบ้างโดยคุณบิ๊กเนี่ยเขาจะมี ตอนนี้เคยบอกไปแล้วแหละว่าเขาจะเน้นปลูกฟาร์มเกี่ยวกับด้านการทำ quest แล้วก็อะไรเงี้ยก็คือตอนนี้คุณบิ๊กเขาจะเป็นการแบบว่าปลูกสวนของเขาจะแบบมีเยอะมากเขาจะมีสวนของฝั่งขวาของเราเนาะที่เห็นน่ะมันจะเป็นสวนที่เขาจะปลูกต้นไม้ทุกชนิดต้นไม้ก็แย่แล้วหมายถึงพืชผักผลไม้ทุกชนิด
กล่องแรก
ไว้ที่สวนตรงนั้นแล้วด้านล่างเราจะมีโกดัง ในอนาคตนะมันจะมีโกดังอยู่ คุณบิ๊กจะสร้างมา2อันแล้วก็ตรงข้างๆโกดังอันนั้นเอาไว้ปลูกแปลงดอกไม้แล้วก็เอาของไอ้พวกที่เอาไว้สำหรับค้าไปไว้ในโกดังด้วยนะผมก็จะมีโกดังผมด้วยก็จะแยกกันคนละโกดังเลย นะครับ นี่ และส่วนตัวของผมก็ฤดูนี้ฤดูที่ผมมองผมไปศึกษามาเขาบอกว่ามันเป็นฤดูที่ทำเงินมากที่สุดโดยการปลูกพริกแม่งแล้วก็เอา พริกไป ใส่ ไอ้นี่โหลแก้วเพื่อหมักให้มันกลายร่างเป็นซอสพริกศรีราชาจริงๆก็ถ้าเกิดว่ามัน base on บ้านเราก็น่าจะเป็นซอสพริกศรีราชานั่นแหละ โอเคก็นั่นแหละครับผมก็จะปลูกแต่พริกเลยปลูกแบบปลูกบนบ้านเป็นหลังเลยแต่ หารู้ไหมเวลฟาร์มผมมันโคตรน้อยเลยเพราะว่าผมปลูกแบบอย่างนี้ด้วยแล้วผมก็ไปเอาเวลาไปลงเหมืองซะส่วนใหญ่นั่นแหละ โดยหลังจากนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยเว้ยมันจะมีแต่แบบเดี๋ยวผมจะตัดแต่ cutscene มาเลยแล้วกันเนาะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรขึ้นบ้างอะไรบ้างแต่ผมยังไม่พากย์เสียงเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมรู้สึกยังไม่ไหวว่ะ
เหี้ย Legend ฤดูนี้กูต้องตกฉลามเลยนะไอ้สัส
เอาละพวกคุณคิดถึงสกอตกันหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกครับแค่จะบอกว่าสกอต เขาเลยเขาเปิดพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วพิพิธภัณฑ์ของเราทำการขาย <laughs> ขยายเฮียขยายเว้ยโอ้ยนั่นแหละมันได้ทำการขยายตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือตอนนี้พิพิธภัณฑ์เราสวยมากครับแต่ ถามว่าถามผมรู้ได้ไงผมในคลิปคุณจะเห็นว่าผมไม่ได้ไปเฉียดพิพิธภัณฑ์เพิ่มเลยนอกจากเข้าไปบริจาคของแล้วก็ออกมาเลย
ไม่เห็นได้ หรือว่าเป็นไอเทมขี่
คำตอบง่ายๆผมไปเดทกับยูริมาแล้วผมเห็นครับสวยมากสวยมากทุกคนแล้วก็สกอตจะให้ไอ้แปรงหน้าโง่อันนี้เรามานะผมซึ่งไอ้แปรงตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราไปขุดเหมืองอะไรพวกเนี้ย
มาของมะละกอสองลูกน่ารักดีเลย
หรือทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยมีโอกาสเจอฟอสซิลนะผมเพื่อเอาฟอสซิลไปทำอะไรสักอย่างได้นั่นแหละครับเอง ก็วันนี้วันที่ 5 ของฤดูร้อนนะผมมาซะดึกๆเลยก็จะเป็นการมาบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเริ่ม craft กับดักจับแมลงมาวางเพราะว่าผมอะ
โอเค
ไปวิ่งไล่จับแมลงจนแบบว่าเลเวลมันถึงขั้นแบบว่าวางกับดักจับได้แล้ว แล้วก็ถามว่าทำไมเราถึงมาวางกับดักจับแมลงโอ้โห
โอเค
ผมขอเล่าที่มาที่ไปนิดหนึ่งแล้วคุณอยากจะฟังได้ไหมผมขอร้องขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ฟังเถอะ <laughs> โอเค ก็เนื่องจากว่าในตี้ของเรานะคนที่มี passive income ทางด้านการเงินน้อยที่สุดจะเป็นผมนะผมเพราะว่าผมอะดูแปลงผมดิถ้าคุณดูตั้งแต่ต้นคลิปคุณจะเห็นว่าแปลงผมอะแม่งเล็กมากเพราะแบบแม่งแค่สปริงเกอร์10
ไอ้ขยะแปรรูปกับสาหร่ายไว้ไหน
อันรวมกัน
นี่ขยะแปรรูปไว้นี้
แล้วก็มีต้นพริกรวมๆทั้งหมดอะแม่งอยู่แค่ในนั้นอะประมาณ
สาหร่ายเขียวเหรอหรือสาหร่ายไหน
74 หรือ 72 หรือเท่าไหร่นั่นแหละ70
สาหร่ายม่วง
กว่าต้นอะแค่นั้นเอง
นี่ไงก็พวกแร่อะไรไว้นี้หมดอะของเผาอยู่นี้หมดแล้ว
แล้วก็ถึงแม้พริกมันจะโตทุกๆเขาเรียกนะโตเสร็จแล้วจะออกผลผลิตทุก3 วันก็เถอะแล้วเราก็เกี่ยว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 แล้วก็เอาไปหมักเป็นซอสพริกศรีราชาขายก็เถอะแต่แบบว่า
ไม่ทำ ดู อะไรนะ
ผมรู้สึกมันยังน้อยอยู่
ขยะมันไม่ได้อยู่
การเงินที่มาจากเราเนี่ยมีแค่ตรงนี้เองลงเหมือง
มันก็อยู่ด้วยกัน
เราก็เอาตรงเนี้ยไปเป็นทรัพยากรเข้าบ้านอย่างเดียวซะมากกว่าไม่มีอย่างอื่นเลยก็เลยแบบ เราจะทำยังไงให้การเงินเราสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้เพราะว่าไอ้แก๊งตกปลา2คนนั้นก็โคตรแรงเลยแล้วส่วนคุณบิ๊กเขาก็มีฟาร์มปศุสัตว์เขาปลูก
เว้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยดูมีไซโลเลย
พืชอะเยอะมากอยู่แล้วแล้วเขาขายแบบเยอะเป็นล็อตใหญ่ของเรามาแค่ล็อต
วาย เอาไปเลยไซโลไซโลเต็ม
แบบได้แค่ครึ่งหนึ่งของเขาอะ
ต้องอัพไซโลไอ้เวเลย
แล้วก็บวกกับเขามีฟาร์มสัตว์อีกพวกไก่พวกวัวพวกอะไรพวกนี้อีกโอ้ย
ไม่
รายได้เราสู้เขาไม่ได้ ก็เลยแบบไอ้3คนนั้นรวมกันคือแบบมันเบิ่มมากอะ คือแบบถ้าเป็นแบบ 100% 4 คนรวมกันผมจะมีรายได้ส่วนของผมแค่ประมาณ
อันนี้เมนูอาหารปะวะ
10-12% ของรายได้ทั้งหมดจาก4คนรวมกันนะ จะมาผมแค่ 10-12% ผมก็เลยแบบ งั้นเรามาหาทางถ้าแบบ passive income ให้พวกในบ้านมันมีตังค์ใช้เรื่อยๆดีกว่า
ไบโอฮาซาร์ด
ก็เลยเป็นที่มาของการ craft กับดักอันนี้นี่เองผมแล้วถามว่ากับดักมัน craft แพงไหมก็ส่วนตัวมองว่าไม่ได้แพงมากครับแพงแค่เหล็กนี่แหละเพราะว่า
ตอนเดียวกับมิสเตอร์เอ็กซ์อ่ะ
เหล็กมันต้องไปลงแต่เราไปลงอยู่แล้วเราได้มาแบบสมมติขั้นต่ำคือ40อสูงสุดอยู่ที่80อผมจำได้อยู่
ไม่ไม่ดีกับมิสเตอร์
เพราะฉะนั้น เราก็แค่วันไหนฟาร์มมาได้เท่าไหร่เราก็เจียดไปแค่ประมาณ 20-30% ของที่เราฟาร์มได้ไปทำเป็นอแล้วก็ craft แล้วก็วาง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 ไปทั่วเลยวางไปเรื่อยนั่นแหละ แล้วก็มาดูกันว่า มัน จะได้รายได้เยอะแค่ไหนบอกเลยถ้าเกิดฤดูหน้าผมแม่งเล่นเสร็จนะแล้วผมมาตัดให้พวกคุณดูรายได้ passive income แม่งแบบ โอ้โห โคตร OP อ่ะเฮ้ยเอ้ย ไม่อยากพูดอะ วิสาระได้ achievement เลยอ่ะอุ้ยคอนเนอร์หนึ่งหัวใจ
จริง
เคลื่อน
เฮ้ยจับไป120 บาท กากไป ยังไม่โตเลยเมื่อไหร่จะโตอะต้องการเงิน ปลูกต่อ
วันที่6เอ้ยในขณะที่ผมกำลังลงเหมืองอย่างเมามันอยู่นั่นเองนะครับผมก็ ทางฝั่งของแก๊งตกปลาที่ได้ทำการไปสำรวจใต้น้ำเป็นเล็กน้อยนะผมก็ได้ทำการไปเจอกับ อาณาจักรเงือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราควรเรียก เอาเป็นว่าอาณาจักรเงือกนี่แหละ เข้าปากสุดละ เพราะเรียกเกาะเงือกก็ไม่ได้ใช่เพราะมันอยู่ใต้น้ำจะเรียกว่าหมู่บ้านเงือก ก็ดูเล็กไปหน่อยแต่ก็เล็กกันแหละ นั่นแหละครับ อันที่4แล้วก็ผลจาก cutscene ที่เราไปอาณาจักรเงือกได้นะผมแล้วก็จะได้ ผลไม้แจก stamina ฟรีถาวรโคตรดี หวานที่11ข้ามมาไกลอยู่นะเนี่ยก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เมืองอยู่ในระดับ rank D แล้วก็ตอนนี้เอา pickaxe มาอัปเกรดนะผมต้องการ อัปเกรดความสามารถในการไปขุดเหมืองเล็กน้อยนะผมจริงๆไม่เล็กหรอกต้องการเยอะแหละแต่ว่ากันตามตรงนะจากใจคนที่ลงเหมือง อาคานีกับวาลีอย่างเดียวนะเพราะว่าตอนนี้ต้องการ2อย่างนี้เยอะมากๆจากใจนะครับทุกคน อัปเกรดจากทองแดงเนี่ย ไปเหล็กเนี่ย ประสิทธิภาพแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยต่างกันนิดเดียวจริงๆ คือแบบอย่างตอนที่แบบอัพจากปกติอะกลายเป็นทองแดงอะลงของอาคานีอะคือแบบเอ๊ะอาคานีไม่ดิต้องบอกไอ้ถ้ำดินอะ ปัตตภีป่ะ พูดผิด ไอ้ถ้ำทองแดงอะ คือแบบพอใช้เป็น pickaxe ทองแดงแล้วแบบปั๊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 บอันเนี้ยโอเคแต่พอไปอยู่แบบถ้ำวาลีแล้วคือแบบโอ้ยหิน อันละ2ก้อนกดครั้งละ2ทีเผลอๆ3ทีด้วยพออัพเป็นเหล็กปุ๊บเหมือนเดิมเป๊ะเลย แค่หินทุกก้อนแม่งเคาะ2ทีเท่านั้นเองไม่มี3ก็เลยแบบโอ้มันอัปเกรดแค่นี้รู้สึกเสียดายตังค์เลยถ้าคุณอยากได้แรงกว่านี้จริงๆยังไงก็ต้องแบบแนะนำนะทุกคน เปลี่ยนจากทองแดงอะถ้าเป็นไปได้ข้ามไปทองแม่งเลยไม่ต้องรอใช้เหล็กหรอกไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยยกเว้นแต่จะเอาเหล็กไปลองใช้ในแบบพวกทองกับออสเมียมอะ ถ้ำที่มันเป็นแบบวายุกับไอ้นั่นน่ะถ้ำไฟอ่ะ ถ้ำลมกับถ้ำไฟอันนั้นอาจจะเห็นผลเยอะกว่าก็ได้แต่ผมไม่แนะนำมากถ้าเกิดลงแค่2ถ้ำเนี้ยแล้วเปลี่ยนจากทองแดงเป็นเหล็กอ่ะโอ้แม่งโคตรกากเลย ก็วันนี้นะวันที่12นะผมในเกมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลแรกในฤดูร้อนของเรานะครับผมนั่นก็คือเทศกาล Animal Festival ประจำ Coral Island ปีที่1โดยในเทศกาลนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจริงๆก็มีให้ทำตั้ง3อย่างเนี่ยแต่พอดีว่าพวกเราทำได้แค่2อ่ะนะเพราะว่า เรามีแค่ไก่ตอนนี้ไม่มีงบซื้อวัว <laughs> ก็ในเทศกาลนี้นะจะให้เราสิ่งแรกที่ถ้าเกิดเรามีทั้งไก่มีทั้งวัวที่เราจะทำได้แน่นอนหนึ่งอย่างในเทศกาลนี้นั่นก็คือการขี่ไอ้กระทิงเนี่ยครับมือ feeling แบบ อยู่บนกระทิงให้ได้นานที่สุดเขาเรียกอะไรเป็นเครื่องเล่นของอเมริกาหรือของต่างชาติอะไรพวกนี้ที่ผมเห็นนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละขี่เนี่ยไปให้ได้นานที่สุดนะผมอันนี้ถ้าพวกคุณไม่ซีเรียสมันจะมีวิบอกอยู่ต้องไปดูว่าเท่าไหร่จำไม่ได้ในคลิปอ่ะ แต่ผมก็เร่ง speed ซะด้วยพวกคุณน่าจะดูไม่ทัน แต่เป็นว่าถ้าทำเกิน90วิน่าจะได้ที่1แน่นอน 100% ส่วนผมก็ล่อไปแล้ว120กว่าวิ <laughs> จำไม่ได้นั่นแหละ แล้วก็อย่างที่2ที่เราจะได้ทำในเทศกาลนี้ก็จะเป็นตัวของแข่งชนไก่นะครับผมก็ถ้าเราสามารถทำให้ไก่ชนเราเป็นที่1ได้ก็ รับไปเลยไก่ตัวนั้นจะมีความสามารถในการออกไข่สีทองออกไข่มากกว่า100ฟองรับไปเลยไข่ทองว่าก็ตามตรงนะเป็นเรื่องยากมากเลยที่ไก่เราว่าจะได้ที่1อ่ะ เพราะว่า คุณมิกได้กล่าวว่าหัวใจไก่เรามันยังไม่มากพอที่จะได้ขนาดนั้นแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่ามิสลามันทำได้ เฉยเลยผมยังได้ที่3เลยไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วตอนนี้เราก็เลยมีไก่ทอง1ตัวในบ้านนะผมที่ <laughs> จะบอกว่าไก่ทองเหรอต้องบอกว่าไข่ไก่ที่ออกไข่เป็นสีทองได้ตัวหนึ่งในบ้านนั่นเองโอเค แล้วก็อีกเทศกาลหนึ่งนะผมอีกเทศกาลหนึ่งแล้วเราต้องบอกอีกกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมที่3นะที่เราสามารถทำในกิจกรรมนี้ได้นั่นก็คือวิ่งบัว <laughs> อยากเรียกว่าประเพณีวิ่งควายมากเลย แต่มันเป็นวัวนั่นแหละเอาวัวมาวิ่งแข่งกันผมใครได้ที่หนึ่งก็วัวออกผลผลิตทองเหมือนกันครับผมนั่นแหละแต่พอดีเราไม่มีวัวด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตัดทิ้งครับ นั่นแหละเทศกาลนี้หมดละแค่นี้ไม่มีอะไรหรอก ผมตกไปหนึ่งอย่างว่ะทุกคนมันมีปรากฏสัตว์เลี้ยงด้วย
แล้วก็ปลาเมซอน
หวานที่ 13
เย้ ไอ้เหี้ยในที่สุด
ก็ซีแลนด์
กูได้มาช่วย กว่ากูจะมาหาถึงตรงนี้กูขุดจนแขนจะหลุดแล้ว
อ๋อ อีมาในมังกรเนี่ยเหรอ
มองยังไงเป็นมา
ไม่รู้
ไหนมาแล้ว
มันมังกรทะเลไง ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ขา มีขาหลัง เขาเรียกว่าอะไรวะมันมีชื่อเรียกเฉพาะทางอยู่นะไอตัวไหน
กิเลน
ไม่ใช่
กิเลนมันก็มีสี่ขาเหมือนกันในหอย
มันเป็นชื่อของสัตว์ขี่ของโพไซดอน
ทุกคนคิดว่ามันเป็นตัวอะไรครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หวานที่10คุณจะสงสัยว่าอีเมื่อกี้นี่มีแค่นี้เหรอใช่มีแค่นี้แหละ <laughs> โอเคก็ต่อกลับมาต่อนะวันนี้วันที่20นะครับผมเป็นวันที่เราได้
ดู ไว้อันเนี้ยดูไว้ เรียกว่าการแปลงกายน้อง
ต้องบอกว่าเสร็จ quest ที่คุณกงต้องบอกว่าน้องกงเขาขอเรามาแล้วนะผมก็คือน้องกงเขาอยากจะมาเที่ยวเมืองมนุษย์เขาอยากเล่นกับคนนะแต่คนมันมองไม่เห็นไอ้เจ้ากงเนี่ยนะต้องทำยังไงดีให้เห็น
การแปลงกายไงน้องรู้จักเปล่า
เราก็เลยทำการไปซื้อชุดมาให้น้องปลอมตัวก็คือในเมื่อคนไม่เห็นกงแต่คนเห็นชุดเราก็แค่เอากงใส่ชุด
จากการแปลงกายเปล่า
เราก็จะได้ กง ที่เป็นคน เราอะ
คือการแปลงกาย
ตามที่เห็นนั่นแหละนั่นแหละเอาเป็นว่ามันใช้ได้ work แล้วกัน
คือการแปลงกายสไตล์ชาวยักษ์
สุดหล่อ
การแปลงกายสไตล์ชาวยักษ์ ชาววัง
โทษทีนะ นายกมึงไม่สงสัยหน่อยว่าแบบมันโผล่มายังไงไอ้เหี้ยมันไม่มีเรือเข้าออกอ่าวได้วยซ้ำอ่ะ แบบอยู่ดีๆก็โผล่มาเงี้ยมึงให้ญาติกูแม่งโดดร่มมาไงวะไอ้เหี้ยคอนเนอร์
เอาเขาอาจจะเป็น เขาอาจจะมากับเรือลำอื่นก็ได้
แล้วก็ในวันเดียวกันนั่นเองนะผมสามารถที่จะเลเวลการจับแมลงเนี่ยผลสูงถึงขั้นที่จะจับแมลงที่บินได้แล้วนะผมถามว่ามันต่างกันยังไงคุณต้องเข้าใจกันนะครับว่าจับแมลงที่ <laughs> อยู่บนดินใช้กับดักบนพื้นแต่ถ้าอยากจับผีเสื้อ มันบินได้ มันจะใช้กับดักบนพื้นไม่ได้มันโง่มันต้องใช้กับดักที่ดีกว่านั้น
เฮ้ย
และนี่คือกับดักที่เราได้มาแต่ว่ากันตามตรงใช้ยากคือหมายถึงแบบว่าไปวางให้แบบ
เขาได้มังกรทับทิม มังกรทะเลทับทิมมา
แล้วแบบไม่ใส่อะไรเลยอ่ะติดยากมากติดโคตรยาก มันจำเป็นต้องใส่พวกแบบว่าเหยื่อล่อจริงๆว่ะผม
เขาก็ ให้ขีดมา
ลองปล่อยเซอร์มาหลายวันและแทบไม่มีเลยถ้าเกิดคุณอยากได้คุณอยากลองมาใช้จริงๆก็แนะนำให้ใส่กับดักไปนะผมก็เลยใส่เหยื่อล่อเข้าไปด้วยนะครับถ้ายังไม่ได้ก็รอปลดเหยื่อล่อแล้วค่อยทำมาวางไว้ก็ได้ผม
ขีดนมมา
คือไม่แนะนำให้คราฟนะคือรอให้ปลดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เดินลงไปที่ไอ้ร้านที่มันขายอุปกรณ์ตกปลากับแมลงเราไปซื้อเหยื่อร้านนั้นเอาถูกๆถูกๆถูกๆเหยื่อมันถูกๆถ้าเทียบกับเหยื่อตกปลาถูกกว่าเยอะเลย
อ๋อ
วันที่23
Cutscene ถึงเวลาที่ cutscene จะมาสักทีรอนาน ไปกู้
มันต้องใช้สี่อันเลย หรือว่าใช้แค่ไม่กี่อันก็ได้
สองอันมั้งไม่รู้
อะไรน่ะเราเสร็จ
ก็ในวันนี้ก็เป็นวันที่คุณบิ๊กเขาได้ทำการไปขูดไอ้สาหร่ายไอ้
ตรงนั้นหมดแล้วเหรอ
นั่นไงทีเดียวก็ได้
สาหร่ายก็บ้าแล้วไปขูดขยะใต้ทะเลสาหร่ายผมเป็นคนขูดด้วยเวลาผมต้องการใช้จริงๆอ่ะ
ใช้พริกทำได้ด้วย
เย้ยแดง
ไป
แดงแดงจีขนาดนั้นแล้วเยี่ยปัดได้ไงให้เป็นสีเขียววะ
ขูดจนแบบว่า มันเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดในใต้น้ำแล้วนะผมไม่ได้แปลว่าจะไม่มี
นั่นน่ะสิ
โอ้ย
ขยะนะแต่แค่ขูดจนมันแบบว่าปลดล็อกของที่มันต้องการเสร็จหมดแล้วนั่นเองก็ทำให้เกิด
เสร็จ ทำ ขูดแม่ง
cutscene นี้ขึ้นมาผมโดย
ขยะ
ไปก
ชาวใต้
อะไร
ไอ้
ู
ให้
พวกแบบเงือกใต้น้ำก็จะแบบว่าโอ้
แผ่นดินไหวได้ขนาด
my god พระเจ้านี่กูอยู่มาตั้งนานมันอยู่มานานแล้วไม่เห็นมีใครทำอะไรเลยแต่
อ้าว ไป
เป็นการขูดขยะที่อิมแพกดี
พอทั้งไอ้หมอนี่มามันขูดขยะใต้น้ำอย่างเดียวจนไอ้รากนี่หายไปอย่างนั้นแล้วโอ้นายมันเจ๋งเจ๋วจริงเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ปัดแม่งทั้งทะเลไอ้เหี้ยสึนามิเข้าได้สึนามิแล้วอะ
อะไรก็ว่าไปตามในเรื่องกันไปนะครับผม
มีคนไปกับเบ โอ้เชี่ย
ดูก็อูเลฮูเลฮูเยฮูยาก็ทำไงได้พวกเราเบเจเนอเรลเบทั้งบนบกแล้วก็ใต้น้ำเลยนะคนมันต้องทำทุกอย่าง
เฮ้ยสามารถเป็นนางเงือกได้แล้ววะยังดิต้องไปทำ
เหนื่อยว่ะโอ้
quest เพิ่มอีกว่ะ
ให้รางวัลดีๆหน่อยดิ
ต้องไปเอาของไปให้เจ๊ เจ๊ป้า
ป่าป่าอยากเป็นนางเงือกเนี่ย
ใช่ป้าป้าอยากเป็นนางเงือก
ป้ากูขอแลกขากับหาง
รับ quest ดิเอ้ยรับรางวัล
อยาก
quest ดิได้จะได้คนละหมื่นวะ
คนละหมื่นเลยอะ พวกมึงนี่รวยดีนี่
มันไม่ใช้เงินกันหรอกมันก็เลยเก็บมาได้แล้วเอามาให้
อยากจะอยู่กับผู้คนในน้ำ
เชี่ยถ้าได้คนละหมื่นนี่พรุ่งนี้กูวิ่งไปเอา pickaxe เลยนะไอ้สัตว์ เฮ้ยไม่ได้ยัง
ได้เงินหมื่นแค่คนเดียวนะครับ
อัพไม่ได้นี่หว่าเพราะว่ากู
ทั้งตี้เพราะฉะนั้นไปฟาร์มต่อละ
อัพขวานไปเมื่อสักครู่นี้เอง
วันที่26จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่ อยากจะบอกว่าแอบไปอัพบ้านมาบ้านอัพเสร็จวันนี้พอดีแล้วก็นี่จริงๆก็มีไปอัพขวานด้วยตอนนี้ขวานยังไม่เสร็จ อยากจะโชว์ไอ้นี่ให้ดู เขาเรียก layer ฟาร์มแล้วก็ไอ้นี่ประมาณวันช่วงนี้โชว์ได้อยู่โชว์ได้อยู่
พอห้าบาร์กับ 2,000
แล้วก็ไอ้นี่อยากจะโชว์รายได้ด้วยว่าเนี่ย
เงินก็ได้ หรือจะทองอ่ะ
เนี่ย
เรารายได้มันต่อวันแบบช่วงเนี้ยมันขนาดไหนเพราะว่าตอนเนี้ย
ปอยพูดเลย
ผมอัปเกรดไป วางไอ้นี่มาด้วยไปแอบไปวางกับดักใต้น้ำ กับดักจับไอ้พวก <laughs> จะบอกว่าแมลงใต้น้ำก็ไม่ได้ต้องบอกว่ากับดักจับสัตว์ใต้น้ำที่อยู่ตามพื้น
ไอ้ปอยพูดว่าไงเมื่อกี้
กูพูดเฉยๆว่าเงินก็ได้มั้งหรือว่าจะเอาบาร์ก็แล้วแต่อะ
ต้องพูดอย่างนี้ นั่นแหละ ก็แค่
หรือ
นั่นแหละจะมาอวดแค่นี้แหละแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นแบบวางกับดักอะไรด้วยตอนเช้าก็จะแบบ
ว่ายังไง
มาวาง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 แล้วก็แปะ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 อะไรก็ว่าไปแล้วก็ไปซื้อกับดักมาถามว่า มันคุ้ม กับต้นทุนที่เราเสียไปไหมเพราะเราต้องเสียตังค์ไปซื้อกับดักมาใช่ไหมทุกคน ผมมองว่า คุ้มนะเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะได้รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 5,000 ในฤดูร้อนนะเป็น passive income ต่อวันเลย 2,500 ถึง 5,000 แล้วเราซื้อกับดักทั้งหมดเนี่ย เราจะเสียรายจ่ายทั้งหมด คือมันไม่ใช่ต่อวันด้วยเพราะว่ามันวางแล้วกับดักจะอยู่ได้3วันแล้วต้องมาเติมใหม่ ก็คือทุกๆ3วันเราจะต้องมาเสียตังค์ราวๆ พันกว่าๆเกือบ 2,000 เก็ตป่ะทุกคนพันกว่าเกือบ 2,000 หักกับการที่เราได้รายได้วันละ 2,500 ถึง 5,000 เรื่อยๆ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 ถ้าวันไหนโชคดีก็ 5,000 2 วันติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็กำไรอยู่นะสำหรับฤดูร้อนอ่ะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ passive income แล้วสมมุติว่าถ้าเราทำได้แต่แบบ ช่วงต้นฤดูนะคิดสภาพวันละ 5,000 แล้วทุก3วันแล้วต้องหัก เราต้องหักตีเป็น 2,000 แล้วกันเนาะจริงๆมันไม่ถึงหรอก ตรงประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นะผมให้เฉลี่ยตีกลางๆก็ 1,700 ก็ วันละ 5,028 วันเดี๋ยวผม เปิด calculated แป๊บนะทุกคน คุณอาจจะสงสัยว่า มันก็บวกเลขไม่ยากขนาดนั้นปะพอดีผมแก่แล้วผมไม่ได้เซียนบวกเลขเมื่อก่อนผมเคยเลขเกรด4มหาเอ้ยไม่ใช่ต้องบอกว่าม.ปลายเลขเกรด4ตัวตึงของห้องอะปัจจุบันไม่ขนาดนั้นแล้ววะโทษโทษถดถอยตัวฉันในอดีตจะต้องมองฉันอย่างเหยียดหยามอะนะ เศร้าใจ มัน 2,500 ถึง 5,000 2,500 ถึง 5,000 ตรงกลางระหว่างนั้นเราจะตีเป็น 3,500 แล้วกันเนาะ 3,500 คูณ 28 เราจะได้ทั้งหมดต่อสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่งนะในฤดูร้อนเราทำได้ประมาณนี้นะ อยู่ที่ 98,000 ก็ตีเป็นเกือบแสนเราสามารถตีปัดขึ้นหรือปัดลงก็ได้แต่ถ้าเราคิดในแง่ลบเราก็จะรู้สึกดีกว่าในตอนที่รายได้จริงๆมันโผล่มาแล้วมันได้กำไรนะเราตีเป็น 90,000 นะผม แล้วทุก3วัน 28 หาร 3 ทุก3วันก็คือ เราต้องจ่ายตังค์ประมาณ 9 ก็ตีเป็น10ครั้งแล้วกันโอเค เราต้องเสียตังค์ 1,700 ทุกตีเป็น10วันเราก็จะต้องได้ทั้งหมด 17,000 แล้วก็เมื่อกี้เรา 90,000 เราหักไปก็ได้ประมาณ 83,000 ต่อเดือนจาก passive income ของผมเงี้ยเจ๋งมากทุกคนเจ๋งวะเจ๋งวะเจ๋งวะ 83,000 ต่อเดือนเลยนะเว้ย passive income เรามันเด้งมานี่ยังไม่รวมซอสพริกศรีราชาที่ได้วันละ3ขวดอีกนะเว้ยซอสพริกศรีราชาแล้วก็ไม่รู้ว่าเกรดแต่ละสีได้อะไรบ้างตีเป็นดาวทองแล้วกันดาวทองมันตกขวดละ75บาทมั้ง75คูณ3เท่ากับ225 225คูณอีก3เอ้ย28ดิ28ทำไมมันน้อยจังวะ เนี่ยซอสพริกศรีราชา ได้ทั้งหมด 6,300 เจ๊เบ้ทำไมวะมันน้อยได้ขนาดนี้ นั่นแหละ จำไว้ทุกคนเกมทำฟาร์มส่วนใหญ่ ทำฟาร์มจริงๆรายได้ไม่ค่อยเด็ดทำไมก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยนั่นแหละก็ผมก็มาคิดค่าเฉลี่ยเราๆคร่าวๆไว้ให้คุณดูอวดหน่อยว่าตอนนี้ passive income เราขนาดนี้แล้วนะ เขาเรียกว่าก้าว มาเป็นผู้นำทางด้าน passive income ด้านรายได้ให้ทางบ้านเรียบร้อยแถม อันนี้ผมยังไม่รวมที่แบบว่าเวลาผมลงถ้ำผมจะได้พวกแบบว่า จีโอดมาให้แบบว่าทาง คุณบิ๊กเขาไปเคาะเล่นด้วยถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็ไปขายอีกนะโอ้โหเบิ่มๆแต่จริงๆก็ไม่แนะนำให้ขายมากเท่าไหร่หรอกถ้าเรายังไม่ได้อัพพวก pickaxe พวกอะไรแบบนี้ให้เสร็จอะนะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ขายไปเถอะตังค์ก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็เมืองตอนนี้อยู่ rank C แล้วนะจ๊ะ วันที่27ศูนย์พักพิงเอาสัตว์เลี้ยงมาฝากครับน้องชื่อลูโน่ทำความรู้จักไว้ครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะมีบทเยอะแค่ไหน และแน่นอนวันนี้ก็ไม่ใช่วันธรรมดาเหมือนกันเพราะว่านี่ก็จะจบเดือนแล้วในฤดูร้อนนี้เรายังไม่มีเทศกาลใหม่เลยนั่นก็คือวันนี้เป็นวันของเทศกาลนั่นเองและถ้าถามว่าวันนี้คือเทศกาลอะไรนั่นก็คือเทศกาล
เก็บขยะ พวกมึงมาเก็บอะไรวันนี้ กูเก็บอยู่ทุกวันตกจากทะเลได้ยับยับ
โอ้ว่ายน้ำเฮ้ยยูริว่ายน้ำ
สุกิกูไปเชียร์อะไรตรงนู้น
เทศกาล
Beach Clean Up ประจำ Coral Island ปีที่1ถ้าถามว่าเทศกาลนี้มีอะไรให้ทำ
Beach Clean Up
<laughs> มีอะไรให้เราทำบ้างกล้าตอบเลยครับว่าโคตรน้อยที่เป็นกิจกรรมให้ร่วมอ่ะมันจริงๆก็มีตั้ง2อันนั่นแหละก็คือไปชักกะเยอร์กับว่ายน้ำแข่งกันนะครับผมแล้วก็ key กิจกรรมหลักนะผมเป็นกิจกรรมที่บังคับทำไม่งั้นไม่จบอีเวนต์นั่นก็คือไป ไอ้นี่ ไปเก็บขยะตามชายหาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งว่ากันตามตรงกูเก็บขยะใต้ทะเลพวกมึงเยอะกว่านี้อีกอู้
เงา เงา
กุ้งไอ้เหี้ย กุ้งไอ้เหี้ยดูยังไงก็กุ้งหางอ่ะ
อย่าว่าน้อง
เอออยากจะเปลี่ยนชุด
ทำไมอ่ะ
ตัง
ชุดกูแค่1,600เองนะเว้ย
กู
ตั้ง 1,600
ทุกบาททุกสตางค์มีค่าหมดอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยของยังอัพอะไรไม่เสร็จ
โอเคก็เดี๋ยวแถมวันที่28ให้ดูเพลินๆเล่นๆแบบ fast speed ให้แล้วกันว่าวันหนึ่งทำอะไรได้แบบเหมือนเป็น day routine อีกรอบ <laughs> ว่ากันตามตรง <laughs> มัน น่าคือแบบก็อยากเล่นต่อมันติดอย่างเดียวเลยมัน bug อะมัน bug จนแบบว่าผมรำคาญจริงๆผมเศร้ามากเลยเนี่ยถ้าเกมไม่ bug จะดีกว่านี้เยอะมากเลยโอ้เศร้าเศร้าเศร้า เดี๋ยวขอพับโปรเจกต์ไว้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมายันจบนะผมก็ขอบคุณมากเลยครับที่ดูยันจบนะ ก็ใครที่ดูก็ แล้วรู้สึกว่าตัวเองได้ประโยชน์แล้วบ้างก็ขอให้ได้ จะดีมากนะครับไม่มากก็น้อยอ่ะ ว่าตามตรงฤดูนี้มีอย่างหนึ่งที่เราพลาดนะครับผมก็คือ ฤดูร้อนเนี่ยจะมีผีเสื้ออยู่ชนิดหนึ่งที่ เป็นระดับ legend ที่ จับได้แค่ในฤดูนี้เท่านั้นและเอามาทำฟาร์มแมลงเนี่ย จะราคาดีที่สุดติดอย่างเดียวเลยเว้ยคือ ผมอะ จับไม่ได้เพราะว่าสวิงผมแม่งไม่เคยอัพเลยแล้วผมก็อัพเวลจากการใช้ที่จับกับดักเอาอะเข้าใจปะก็เลยแบบเวลจะพุ่ง speed แต่ <laughs> หลายๆอย่างจะไม่ speed ตาม <laughs> นั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากให้ดูแค่นี้แหละเดี๋ยวจะจากกันไปแล้ว น่าเศร้าที่คลิปนี้ต้องจากกันเราไปแล้ว แล้วก็ Coral Island ก็คงจะต้องห่างกันสักพักห่างกันสักพัก ฉันคงต้องหาอะไรลงช่องอย่างอื่นไปก่อน มีหรือเปล่ามี L ก็ยังตัดไม่เสร็จใช่ไหมเผลอๆอาจจะไม่ตัดแล้วด้วยว่าขี้เกียจพามหยอกหยอกแค่ไม่มีไฟไม่มีแรงผมตัดแล้วมันเหนื่อยจริงไม่สนุกด้วย <laughs> พยายามดันด้นให้สนุกแต่ก็ไม่สนุกจริงๆแอลผมพยายามแล้วผมท้อมาก โอเคก็ภาพอะไรเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็โอเค ใครยังฟังอยู่นี่สุดยอดมากเลยนะคุณฟังผมพามชีวิตนะเนี่ยไปดีกว่าไปดีกว่าพอไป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 แยกย้ายแยกย้ายไปทุกคนไปดูอย่างอื่นดีกว่าไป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  วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับทุกคนลาก่อนลาก่อน แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย